ชี้เป้าหนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกท่านใด เน้นหารถไว้ใช้งานในราคาย่อมเยาที่ใช้งานได้ ดูแลก็ไม่แพงนะครับ ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ Toyota Corolla นะครับ ae หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ เป็น หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดา เน้นใช้งานเขาบอกใช้งานได้ปกตินะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายครับ เขาก็ใช้อยู่ ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้สภาพนี้ไปเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้ครับ เขาแจ้งมาใช้งานปกติอยู่นะครับ เขาก็ใช้ ตัวนี้มีล้อแต่งมาให้นะครับ สวยๆ แล้วก็มีเครื่องเสียงด้วยครับ ใครสนใจไปดูรถตัวจริงได้นะครับ อยู่นนทบุรี ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทรงดีครับ เรียกว่าเอาไปใช้งาน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายครับ ไม่ต้องเปียกฝนไม่ร้อนนะครับ แอร์เย็นช่วงล่างดี ขับขี่ปกตินะครับ รุ่นนี้เขาแจ้งมา ที่เหลือถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ ให้ไปชี้ไปดูตัวจริงนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ชี้สภาพเบื้องต้นนะครับ เครื่องสตาร์ทติดนะครับ เห็นชัดเจน ที่เหลือพี่น้องไปดูไปตรวจสอบนะครับ ภายในก็ยังเป็นเบาะผ้านะครับ น่านั่งน่านอนอยู่นะครับ สะอาดนะครับ แค่สีมันไม่สวยนะครับ สมาชิก ถ้าใครเน้นหาเอาไว้ใช้งาน ก็ค่อยเก็บค่อยทำได้ครับ นี่ครับเดินทางได้ครับ ไม่ต้องกังวลเขาใช้อยู่ครับ ผมชี้เป้านะครับ พี่น้องไปตรวจสอบนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปดูก็ได้ โอ้ เครื่องเสียงตรงใช้ได้เลยครับ คันนี้ดูจากสัญลักษณ์ของลำโพง ดังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ลั่นแน่นอน ลองชมดูนะครับ ใครถูกใจก็ได้เครื่องเสียงแถมไปด้วยนะครับ เอาไว้ใช้งานครับ ลองชมดูก่อน ตัดสินใจดีๆนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้า แต่เบื้องต้นไม่มีชนหนักและโครงสร้างกับเครื่องยนต์สมบูรณ์ปกติครับ แอร์เย็น